มันคือการกีดกันทางการค้าของโลกยุคปัจจุบัน
ค่ะ
เรื่องของการที่จะผลิตสินค้า หนึ่ง ชิ้นแล้วขายในต่างประเทศ โดยถ้าหากคุณผู้ผลิตผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่เกินกว่าที่เขากำหนดเขาก็จะมีการเก็บเงินเพิ่ม ไม่ต่างกันกับการเก็บภาษีนั่นแหละค่ะ
ยิ่งเป็นสินค้าที่ตีตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะไทยนะคะ
ค่ะ
เรามีสินค้าที่ไปตีตลาดในสหรัฐอเมริกาในยุโรปก็เยอะนะคะ
เยอะอืม
จะเจอภาษีตรงนี้กั้นขึ้นมาทันที ต้นทุนสูงการส่งออกมันจะกระทบมูลค่าจะหดหายไป
เป็นข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขของสหภาพยุโรปหรืออี
ค่ะ
ยู ที่ประกาศออกมาและกำลังจะมีผลบังคับใช้
บังคับให้กับผู้ประกอบการก่อนว่าคุณจะต้องปรับตัวอย่างไร เพราะว่าเขารณรงค์เรื่องของสลากคาร์บอนเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค นั่นหมายความว่าผู้บริโภคจะต้องดูสลากตรงนี้เป็นข้อสำคัญสำหรับสินค้า
ใช่ การขายสินค้าในยุโรปผู้นำเข้าจะต้องซื้อใบแสดงสิทธิในการปล่อยคาร์บอน เราพูดกันมาโดยตลอดนะคะว่าเอ่อเครื่องจักรเครื่องหนึ่งของประเทศไทยที่ยังคงเดินหน้าได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการส่งออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มีประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นก็เรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี โอ ทู เนี่ยนะคะ เรากำลังจะนิยามคำนี้ว่ามันคือการกีดกันทางการค้าของโลกยุคปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ
ใน สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะบอกว่ามีการกีดกันทางการค้าภาษี
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ภาษี non tariff กับ tariff เนี่ยแต่ปัจจุบันเรื่องของการที่จะผลิตสินค้า
ค่ะ
หนึ่ง ชิ้น แล้วขายในต่างประเทศ เขาได้มีการยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางกีดกันทางการค้า โดยถ้าหากคุณนะคะผู้ผลิตผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่เกินกว่าที่เขากำหนด เขาก็จะมีการเก็บเงินเพิ่ม
ค่ะ
ไม่ต่างกันกับการเก็บภาษีนั่นแหละค่ะ
และนั่นหมายถึงต้นทุนที่สูงขึ้น
ถูกต้อง
สำหรับผู้ประกอบการยิ่งเป็นสินค้าที่ตีตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะไทยนะคะ
ค่ะ
เรามีสินค้าที่ไปตีตลาดในสหรัฐอเมริกาในยุโรปก็เยอะนะคะ
เยอะอืม
จะเจอภาษีตรงนี้กั้นขึ้นมาทันที ต้นทุนสูงการส่งออกมันจะกระทบมูลค่าจะหดหายไป
มาดูกันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าสิ่งสำคัญในโลกยุคปัจจุบันคือการพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
Go Green เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม และหนึ่งในนั้นก็คือข้อตกลงปารีสนะคะที่หลายๆประเทศเนี่ยเข้าร่วม แล้วก็ตัวตั้งตัวตีก็คือฝรั่งเศสหรือว่าสหภาพยุโรปด้วยคือแน่นอนว่าจะต้องมีการดำเนินการตามข้อตกลงนี้อย่างเข้มงวดเขาบอกว่าโดยปกติทั่วๆไปตามข้อตกลงเนี่ยก็บอกว่าพยายามที่จะควบคุมอุณหภูมิโลกเนี่ยไม่ให้เกิน
ค่ะ
สอง องศาดีที่สุดเนี่ยคือ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส แน่นอนนะคะว่าพยายามเลยทุกๆ ห้า ปีก็จะมีการ revise กัน แล้วก็จะบอกว่าจะดำเนินการอะไรอย่างไรนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเงื่อนไขของ อี ยู เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนค่ะ อันนี้เป็นข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขของสหภาพยุโรปหรืออี
ค่ะ
ยู ที่ประกาศออกมาและกำลังจะมีผลบังคับใช้ เพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้มีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวไม่ทันถูกไหมคุณนินา
จริงค่ะ
เราต้องมองไปข้างหน้าละผู้ประกอบการต้องเตรียมตัว คนที่ส่งขายไปส่งสินค้าไปขายที่ อี ยู เนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
มาดูก่อนค่ะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเขามีการยกร่างกฎหมายปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน ซี บี เอ เอ็ม
ค่ะ
เราจะอ่านว่า ซี แบม เนี่ยก็อาจจะจะได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยย่อมาจาก Carbon Border Adjustment Mechanism นะคะแน่นอนว่ากำลังจะส่งสินค้าเข้าไปที่ยุโรป
ค่ะ
ต้องดูก่อนว่าฉลากคาร์บอนเนี่ยปล่อยเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ carbon footprint
ค่ะ
เริ่มบังคับใช้กับสินค้า ห้า ประเภทก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เท่ากับกี่ปีข้างหน้า หกสิบหก ก็คือ
อีกสองปีข้างหน้า
สอง ปีข้างหน้าเอง
ค่ะแล้วสินค้าห้าประเภทคือซีเมนต์เหล็กเหล็กกล้าอลูมิเนียมปุ๋ยและไฟฟ้าค่ะคุณฟาง
อืม
ก็เป็นสินค้าหนักทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วก็จะบังคับทุกสินค้าประเภททุกประเภทเนี่ยนะคุณนินา
ค่ะ ค่ะ
สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอืมนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่นานเลยนะคะดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจะโดนก่อนเลยเพราะว่าถ้าเกิดใครส่งไปจะเจอกฎหมายฉบับนี้ถ้าเกิดว่าผ่านเรียบร้อยแล้วถัดมา
มีอะไรบ้างนะห้า ห้าประเภทเอาอีกอีกทีหนึ่ง
มี ซีเมนต์เหล็กและเหล็กกล้าอลูมิเนียมปุ๋ยและไฟฟ้าค่ะ
สังเกตไหมคะว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าประเภทที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วไม่ใช่สินค้าที่อยู่ในประเทศของเขาด้วย
เออ ใช่ถูกต้องนะคะ
<laughs> ต้องบอกงี้เลยค่ะ
ถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนะคะหรือว่านับไปจากนี้ก็คืออีก
ค่ะ
เก้า ปีข้างหน้า อี ยู ก็มีแผนที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้อย่างน้อยคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะหรือ ยี่สิบเก้า ปีข้างหน้าจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็น
โอ้
ศูนย์
โอ้โหต้องบอกว่า
ศูนย์เลย
ศูนย์นี่ยังมีเวลาเตรียมตัวดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
ก็อีกยี่สิบเก้า ปีข้างหน้า
ใช่ก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัว
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะมาสู่เรื่องของการบังคับนะคะให้กับผู้ประกอบการก่อนว่าคุณจะต้องปรับตัวอย่างไรเพราะว่าเขารณรงค์เรื่องของสลากคาร์บอนเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคนั่นหมายความว่าผู้บริโภคจะต้องดูสลากตรงนี้เป็นข้อสำคัญสำหรับสินค้า
คือสินค้าจะเข้าไปขายเนี่ยขายได้นะแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าหากต้นทุนของคุณเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าสินค้าของคุณที่ไปขายในยุโรปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยและผู้บริโภคเขาก็จะเลือกทั้งหนึ่งก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมและราคาที่ถูกลงกว่าเดิมนะคะแน่นอนว่าฉลากคาร์บอนเนี่ยเป็นการสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคใน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อี ยู แต่ถามว่าสร้างทางเลือกให้กับผู้ผลิตแล้วก็โดยเฉพาะในบ้านเราหรือเปล่าคือไม่ใช่เลย
ไม่ ค่ะ
นะคะแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการขายสินค้าในยุโรปเนี่ยนะคะผู้นำเข้าจะต้องซื้อใบแสดงสิทธิในการปล่อยคาร์บอนเราดูอยู่แล้วว่าเขามีกฎตัวนี้ ซี บี เอ เอ็มขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็ผู้ที่จะขายสินค้าเนี่ยนะคะต้องซื้อตัวนี้ซื้อตัวแสดงก็คือ
ใช่ค่ะ
Certificate
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าปรับในการปล่อยสินค้าในป่าในการเอาของเนี่ยไปขาย
ค่ะ
ในยุโรปถ้าหากมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกินมาตรฐานที่กำหนด
ทีนี้คนสนใจว่าไอ้ตัวค่าธรรมเนียมเท่าไหร่จะได้มาบวกลบกับต้นทุนเขายังไม่ประกาศไงคะ
เดี๋ยวรอ รอประกาศเรื่องของรายละเอียดนะคะทีนี้นอกจากที่ยุโรปแล้วคุณนินา
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
พี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกา ถ้าใครจำกันได้ตั้งแต่สมัยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือออกจากปฏิญญานะคะเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเรียบร้อยแล้วจากการตกลงของกรุงปารีส
ค่ะ คือข้อตกลงปารีสเนี่ยไม่เอาด้วย
ไม่เอา
ทรัมป์ไม่เชื่อว่า
จริง
ว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
จริงคือการค้าคุณจะต้องเดินหน้าสิคุณต้องทำกำไรคุณต้องเดินหน้าต่อไปในการผลิตให้ได้มากที่สุดแต่ไม่ใช่ในสมัยคุณโจไบเดนพอรับตำแหน่งเขาเอาประเด็นนี้นะคะเป็นตัวนำในการหาเสียงเลยส่งผลทำให้วันนี้สหรัฐเองตั้งเป้าเดินหน้านะคะที่จะลดแก๊สเรือนกระจกนะคะมากที่สุดเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเตรียมนะคะที่จะปล่อย
ใช่ใช่
ซี โอ ทู จากพลังงานเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะใกล้เคียงกับทางด้านยุโรปด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามข้อตกลงที่มีการลงในนามในอนุอนุสัญญาปารีสนะคะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์แล้วพลังงานสะอาด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เร็วกว่า ยี่สิบเก้า ปีข้างหน้าด้วย
ค่ะ
แต่การจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยสหรัฐบอกว่ามันต้องใช้เงินในการปรับปรุงเรื่องของคุณภาพการผลิตหรือว่าปรับโครงสร้างต่างๆ
เนี่ยนะ ค่ะ
เขาใช้เงินมากถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในการรักษาสิ่งแวดล้อมและพลังงานแน่นอนว่านี่เป็นคำประกาศของประธานาธิบดีโจไบเดนสองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านล้านบาทไทย
คือมากกว่า จี ดี พี ไทยไปเรียบร้อย
โอ้โหเกินไป
เยอะมากเยอะมาก
เยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้ก็จะมีการรณรงค์ฉลากคาร์บอนเพื่อสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ
เอาละค่ะในภาพรวมเมื่อสองตลาดใหญ่ขยับแบบนี้แล้วแน่นอนว่าสิ่งที่เราพาดหัวกันไว้ว่านี่คือคาร์บอนวอร์
ค่ะ
คงไม่ไกลเกินจริงนะคะคาร์บอนวอร์เนี่ยนะคะ เราจะขายสินค้าอย่างไร ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปเนี่ยต้องมาดูด้วยการรับมือการค้าของโลกโดยเฉพาะในประเทศไทยดูนะคะว่าเรามีผู้ส่งออกอยู่ทั้งหมดกี่ราย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดตอนนี้อยู่ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายสำหรับข้อมูลของเอ่อ
กรมการค้าอ่าค่ะ
ปัจจุบันของกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ส่วน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณนินา
ใช่ถ้าเกิดดูสินค้าในการส่งออกนะคะโอ้โหมีทั้งหมดนะคะ สามหมื่นหกพัน กว่ารายการ ผ่านการรับรองสลากคาร์บอนที่เขาบอกจะใช้ในยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกาเองประมาณ หกร้อยแปดสิบห้า บริษัท มีทั้งหมด สี่พันเก้าร้อย ผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่าจากตัวเลขนะคะยังน้อยอยู่ถ้าเทียบกันนะคะกับบริษัทที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณเป็นหมื่นราย
กี่เปอร์เซ็นต์คุณนี่นะ
โอ้ไม่ถึงสิบอ่ะ
คำนวณสาม สามหมื่นหกพัน ตกประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัทจำนวน
ค่ะ
สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่
อืม
เอ่อ เทียบกับ หกร้อยแปดสิบห้า บริษัทเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ได้มีการรับรองเรื่องของการผลิตแล้วก็ได้รับรองว่าเรื่องของฉลากคาร์บอนไปเป็นที่เรียบร้อยนิดเดียวจริงๆ
มีคาร์บอน เนี่ยค่ะ ใช่เชื่อว่าผู้ประกอบการบางส่วนหรือส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะดูแล้วเอ๊ะเหมือนไกลตัวยังไม่ใกล้ตัวเท่าไหร่คุณฟาง
แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการรณรงค์เรื่องนี้กันแล้วก็มีผู้บริหารหลายๆท่านบอกว่าในอนาคตเรื่องของการค้าโลกเรื่องของเศรษฐกิจโลกต้องไปทางนี้อยู่แล้วเรื่องของการโกกรีนนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มาดูความคิดเห็นของคุณวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยแล้วก็เป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันหน่อยคุณวิสิทธิ์บอกว่า
ค่ะ
คือนโยบายของทั้งสองประเทศนี้เนี่ยนะคะแน่นอนว่าส่งผลกระทบกับผู้ส่งออกของไทย ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตเตรียมพร้อมด้านบุคลากรแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นคุณนินาค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมีทั้งการประเมินการรักษาระบบเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็ส่งผลให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นคือสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่กลัว เพราะว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยของตัวต้นทุนนะคะ ไม่ค่อยน่ากังวลมากกว่าที่พอส่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเจอเรื่องของมาตรฐานหรือว่ามาตรการต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าเกิดไทยเตรียมพร้อมไว้ได้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ส่งออกเข้าไปมันจะได้ปลดล็อกตรงนี้ได้บ้างนะคะ
ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับอีกท่านหนึ่งคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรทนะคะ ก็พูดถึงเรื่องประเด็นตัวที่เกิดขึ้นนะคะ โดยห่วงค่ะผู้ประกอบการรายเล็กที่เป็น supply chain ให้กับรายใหญ่ หรือผู้ส่งออกโดยตรง จะต้องปรับตัวให้มีมาตรฐานการผลิตที่สูงขึ้น หากทำไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นการถูกกีดกันทางการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของสลากคาร์บอน คาดว่า อี ยู จะบังคับใช้ไม่เกิน ห้า ปีนับจากนี้ไปค่ะ
อืม
ท่านนี้ก็ห่วงเลยนะคะ เหมือนกันเลยนี่นะก็ห่วงรายเล็กอะรายเล็กอาจจะยังไม่ทันตระหนักแต่ว่ารายใหญ่เขาปรับทัน
คืออย่างนี้อย่างนี้วิธีการเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคุณนินาจำเป็นที่ภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ต้องช่วยแล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าหรือจะต้องเป็นการเป็นอะไรที่จูงใจเพื่อที่จะให้เขามีการปรับตัวแต่แน่นอนว่ามาดูความเห็นของทางภาครัฐกันนิดหนึ่งแล้วกันนะคะอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศคุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมท่านก็บอกว่าเอ๊ะตราบใดที่ไทยเนี่ยยังพึ่งพาตลาดส่งออกผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมพร้อมกับมาตรการของประเทศคู่ค้าเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของมาตรการ
ค่ะ ได้ค่ะ
ซี บี เอ เอ็ม เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุด อี ยู ได้มีการนำร่างกฎหมายนี้ขึ้นเว็บไซต์แล้วแล้วคุณนินาเขาเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทั่วโลก
อ๋อค่ะ
หากภาคเอกชนของไทยเห็นอย่างไรก็สามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้แต่แน่นอนว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่น่าจะมีผลอะไรต่อการเปลี่ยนแปลงของเขาเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูเงื่อนไขแล้วก็วิธีการรวมถึงไทม์ไลน์ต่างๆที่ทาง
ค่ะ
อี ยู นั้นน่ะกำลังจะออกมาได้
ใช่ค่ะ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยการทำงานต้องร่วมทีมกันแล้วนะคะ ก็เลยถึงขั้นมาดูเรื่องผลกระทบที่อาจจะส่งมาที่ไทย เพราะก็ต้องบอกว่าคือตอนนี้ถ้าดูประเทศที่มันมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนคุณนินา
เอ่อได้ค่ะ
มาดูผลกระทบก่อน
ค่ะ
หนึ่งก็คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามันเป็นมาตรการกีดกันทางการค้าในโลกยุคปัจจุบันละ
อืม
นะคะไม่ใช่เรื่องของภาษี
อ่าค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเอ่อการค้าแรงงานไม่ใช่เรื่องของการละเมิดสิทธิเด็กนะคะอย่างที่เราเคยเจอกันมาก่อนเรื่องของประมงเรื่องอะไรพวกนั้นเป็นเรื่องของการกีดกันทางการค้าหมดแต่ปัจจุบันเนี่ยเอาเรื่องของคาร์บอนเนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาเป็นมาตรการกีดกันทางการค้านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการไทยก็คือมีต้นทุนในการปรับโครงสร้างการผลิต
ค่ะ อ่า ค่ะ
ที่มันจะต้องลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยให้น้อยลง
ค่ะ
แน่นอนว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ แน่นอนว่าต้องใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย
ค่ะ
แน่นอนว่าจะต้องมีระบบ maintenance หรือว่าระบบที่เขาเข้าไปดูแล มีการจ้างคน มีความรู้ มีผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม เข้าไปประเมินต่างๆนี่คือต้นทุนเพิ่มด้านบุคลากร
ค่ะ
ในการตรวจประเมินแล้วก็รักษาระบบด้วย
ค่ะ
นะคะ กระทบแน่นอนกระทบกับ สิบแปด กลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศไทย ที่เน้นเรื่องของการปริมาณการส่งออกที่มาก แล้วก็ไปยังยุโรป
ค่ะ
แล้วก็ไปยังสหรัฐอเมริกา
อืมค่ะ
นั่นก็คืออาหารเครื่องดื่มค่ะ คุณผู้ชมคะ พลาสติกและบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
การก่อสร้างปิโตรเลียม ปิโตรเคมี นี่แหละ ตัวปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลยนะคะ
ค่ะ
มีเคมีภัณฑ์หัตถกรรม แล้วก็รวมถึงเครื่องประดับอีกด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าใครที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะคะ ต้องเข้ามาดูแล้วคุณจะเตรียมพร้อมรับมืออย่างไร เพราะว่าดูจากตลาดการส่งออกของไทยในประเทศที่เป็นเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจก หรือว่าจะใช้เรื่องของคาร์บอนนี่แหละค่ะ มาทำเป็นเรื่องของตัวภาษี มีสหรัฐอเมริกานะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ สัดส่วน สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกรวม นั่นถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ขณะที่สหภาพยุโรปนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ประเทศด้วยกันในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยส่งออกไป หกแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาท สัดส่วน แปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งสองประเทศเนี่ยรวมกัน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ ไม่น้อยแล้วนะคะเนี่ย
คือจะบอกว่าเออถ้าเขากีดกันทางการค้าเราอย่างนี้เราไม่ขายเขาก็ได้
ไม่ได้ไม่ได
ดูตัวเลขนี้เราบอกว่าไม่ได้
้ ค่ะ
ยังไงก็จะต้องมีการปรับตัวนะคะ แต่สิ่งสำคัญสุดท้ายที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูและเป็นข้อมูลที่หลายๆคนอาจจะเอาไปแล้วบอกว่าเออเนาะคือโลกทุนนิยม
ค่ะ อืม ค่ะ
โลกที่มหาอำนาจมี power ขนาดนี้เนี่ย เขาอยากจะออกกฎเกณฑ์อยากจะออกอะไรเขาก็สามารถทำได้การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะแน่นอนว่าสำคัญเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ประเทศที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในโลกเป็นลำดับต้นๆแต่กลับกลายเป็นว่าประเทศเหล่านี้โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาออกกฎเพื่อที่จะกีดกันสินค้านำเข้านะคะโดยที่ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ขายปรากฏว่าสหรัฐอเมริกามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มากเป็นอันดับสองของโลกนะคะจีนอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณนินา
ค่ะ
สหรัฐอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินเดีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รัสเซียอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่นอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ อืม
อืม อันนี้ถือใช้ชัดเจน ความจริงเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนภาพเนี้ยไปอยู่เรื่องของสงครามก่อนหน้านี้ Tech War ก็พุ่งเป้าไปที่จีนกับสหรัฐอยู่แล้ว อันนี้สหรัฐอาจจะพุ่งเป้าไปที่จีนเหมือนเดิมนะคะ คุณฟาว หรือว่าทางด้านรัสเซียเองก็ตามที แต่ว่าภายใต้ทั้งหมดมันจะมีเรื่องของ เอ่อ เรียกได้ว่าการค้าระหว่างภูมิภาคทวิภาคีด้วยกัน อาจจะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ยกเว้นว่าสหรัฐกับจีนไม่ได้มีด้วยกัน เนี่ยแหละ อันนี้อาจจะมองอีกด้านหนึ่งได้สำหรับการเข้ามาทำเรื่องของการเปลี่ยนจาก tech war เป็น คาร์บอนวอร์ กำลังจะเปลี่ยนสมรภูมิ
อืม
แต่ว่าคู่แข่งเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่สุดท้ายที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเรากำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าเอ่อเป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับในเมื่อมหาอำนาจที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสหรัฐอเมริกาแต่มีการกลับออกกฎกีดกันทางการค้ากีดกันการนำเข้าสินค้าที่ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้มาตรฐานตามที่ตัวเองนั้นกำหนดจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือควรจะต้องไปลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ตัวเองปล่อยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
จบค่ะสุดท้ายสรุปแบบนี้แล้วกันนะคะ
น่ะ ค่ะ